แพนเค้กง่ายนิดเดียว มีวัตถุดิบไม่กี่อย่างในบ้าน เรามาทำแพนเค้กรับประทานกันดีกว่าค่ะ พอดีพายุฤดูร้อนเข้านะคะ ลมแรงมาก กล้วยหอมล้มพอดี แต่ลูกก็แก่พอดีค่ะ รอให้เขาสุกเหลืองก็ใช้ได้แล้วค่ะ ไปเก็บมัลเบอรี่หรือหม่อนที่ไร่ เอาไว้ทำแยม แล้วก็ซอสมัลเบอรี่ เดี๋ยวไปเข้าครัวกันค่ะ ไปทำแพนเค้กกล้วยหอมทานกับซอสมัลเบอรี่กัน แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ อ้อ อันนี้เป็นมัลเบอรี่ซอสนะคะ พอดีไม่ได้ถ่ายรูปตอนทำไว้ค่ะ เดี๋ยวรอชมในคลิปถัดไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของแพนเค้กกันค่ะ ส่วนแรกจะเป็นส่วนผสมของของเหลว ตามนี้เลยค่ะ เราจะผสมส่วนผสมที่เป็นของเหลวหรือน้ำนี่ก่อนนะคะ ไข่ไก่นี่เราเอามาครึ่งฟอง แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตค่ะ ตบท้ายด้วยนมสด เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนคนให้เข้ากัน ให้น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือละลาย เสร็จแล้วพักเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนผสมที่เป็นของแห้งกันค่ะ ก็จะมีแป้งเค้ก ผงฟู เบกกิ้งโซดา แล้วก็กล้วยหอม กล้วยหอมในสูตรนี้ใช้ลูกเดียว แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วนำกล้วยหอมไปบดให้ละเอียดละเอียดนะคะ จะใช้ส้อมหรือมือก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็เทผงฟูเบกกิ้งโซดาลงในแป้งเค้ก แล้วก็เอามาร่อนผ่านกระชอน คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเอาส่วนผสมของเหลวที่เราพักไว้มาเทใส่ส่วนผสมที่เป็นส่วนแป้งนี้ค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เอาเนยที่เราเตรียมเอาไว้ก่อนหน้านั้น 10 กรัมใส่ไปด้วยค่ะ แล้วก็เอาไปพักในตู้เย็นจนกว่าที่เราจะได้ทอดค่ะ เวลาทอดก็ใส่เนยนิดหน่อยในกระทะค่ะ หรือบางท่านอาจจะใช้น้ำมันแทนก็ได้นะคะ ตักตัวแป้งแพนเค้กที่เราเตรียมไว้ลงในกระทะ ขนาดตามที่เราพอใจเลยค่ะ พอเห็นเป็นฟองปุดๆขึ้นทางด้านบนนี้ แล้วก็ทางด้านขอบเห็นเป็นแป้งขาวใสนะคะ เราก็เตรียมกลับพลิกด้านขึ้นมาอีกด้านหนึ่งค่ะ อ้าว โชะ มีแป้งแลบนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราทานกันเองค่ะ ก็ทอดต่ออีกด้านหนึ่งให้สุกเป็นสีเหลืองน้ำตาลนะคะ มาทอดกันต่อชิ้นที่2ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ ก็แต่งจานด้วยมัลเบอรี่ซอสที่เราเตรียมเอาไว้ แต่งหน้าด้วยมัลเบอรี่กวนหรือว่าแยมมัลเบอรี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทานพร้อมกับเนย แล้วก็ใครต้องการความหวานเพิ่มก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำผึ้งค่ะ เชิญรับประทานร่วมกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ